เย้ มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ
ลูกหมูหล่อสามตัว กาละครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วได้มีครอบครัวหมูอาศัยอยู่ในป่าลึกโดยมีสมาชิกครอบครัวอยู่ห้าชีวิต นั่นก็คือพ่อหมูแม่หมู และลูกๆซึ่งเป็นหมูผู้ชายอยู่อีกสามตัว ครอบครัวหมูนั้นอยู่กันอย่างสุขสงบเรื่อยมา จนมาถึงช่วงเวลาที่ลูกหมูน้อยนั้นได้เติบใหญ่ขึ้นมากลายเป็นสามหนุ่มและทั้งสามหมูพี่น้องนั้นก็มีหน้าตาที่หล่อเหลา แต่หลังจากนั้นไม่นานพ่อและแม่ของพวกเขาก็เสียไปทั้งคู่ด้วยโรคติดต่อ ลูกหมูหนุ่มทั้งสามตัวจึงได้แบ่งทรัพย์สมบัติกันโดยแบ่งเท่าๆกัน ก่อนที่พวกเขาทั้งสามตัวนั้นจะแยกย้ายกันไปสร้างบ้านของตนเอง โดยลูกหมูคนเล็กซึ่งเป็นผู้ที่มีนิสัยเกลียดค้านนั้น เขาเป็นคนที่ขี้งกและเขาก็เลือกที่จะสร้างบ้านแบบกระท่อมเล็กๆที่สร้างจากวัสดุง่ายๆและไม่ทนทานอย่างเช่นฟางข้าวซึ่งก็ได้บ้านฟางมาหนึ่งหลังและเขานั้นก็ได้ใช้ทรัพย์สินที่เหลือไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์ Shopee เก้าสิบเก้า อย่างมันมือและสนุกสนาน ในด้านของหมูคนกลางเขานั้นได้สร้างบ้านไม้ทั้งหลังและเก็บทรัพย์สินที่เหลือเอาไว้ เขาได้เลือกที่จะอยู่กินอย่างประหยัดและอดออมใช้ทรัพย์สินที่มีนั้นให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่เขาจะได้มีทรัพย์สินให้ใช้จ่ายไปนานที่สุด ในส่วนของลูกหมูคนโตเขานั้นได้สร้างบ้านด้วยวัสดุที่ทนทานและแน่นหนาอย่างเช่นบ้านปูน เขาได้จัดทำบ้านนี้อย่างดีและมีระดับให้ตัวเองนั้นเหมือนคนที่มีฐานะ เขาได้เอาเงินที่เหลือไปลงทุนซื้อคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์พร้อมทั้งซื้อหุ้นที่มีพื้นฐานการจ่ายเงินปันผลสูง ทั้งสามลูกหมูพี่น้องพวกเขานั้นใช้ชีวิตต่างกันค่อนข้างมากและทั้งสามก็ได้ใช้ชีวิตเรื่อยมาและไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแม้ว่าพวกเขาจะเป็นพี่น้องกันก็ตาม เมื่อไม่นานมานี้ได้มีข่าวลือในสื่อต่างๆกันมาว่าในละแวกหมู่บ้านของลูกหมูทั้งสามตัวนั้นได้มีหมาป่าหนุ่มรูปหล่อออกอาละวาดและเขาก็ได้ไล่ล่าแต้มจับสัตว์หนุ่มๆมาทำการปั่มปั๊มด้วยความคึกคะนองหื่นกระหายอย่างหนักหน่วง จนเหล่าสรรพสัตว์หลายชีวิตต้องตกกลายเป็นเหยื่อทาสกามของหมาป่ารูปหล่อผู้มีจิตใจโฉดตัวนี้ ซึ่งแผนประทุษกรรมของหมาป่าตัวนี้นั้นก็คือมันนั้นมักจะพังเข้าไปในบ้านของเหยื่อและเข้าไปจุดฆ่าเจ้าทุกข์ที่อยู่ภายในบ้าน แน่นอนว่าหมูหนุ่มทั้งสามตัวนั้นก็ได้ทราบข่าวคราวนี้จากสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียทั้งหลาย ซึ่งลูกหมูทั้งสามตัวนี้นั้นได้มีความคิดความเห็นแตกต่างกันออกไป ในด้านของลูกหมูคนเล็กนั้น เขามองว่าหมาป่าตัวนี้มันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น บ้านฟางของเขาก็สามารถที่จะป้องกันเขาจากหมาป่าตัวนี้ได้ ในส่วนของลูกหมูคนกลาง เขานั้นก็รู้สึกว่าบ้านไม้ของเขามันแน่นหนามากเพียงพอ แต่เขาก็ยังไม่ประมาท และเขาก็ได้เตรียมการรับมือมันไว้อย่างดี ด้วยการเสริมความแข็งแกร่งของประตูและหน้าต่างให้มากยิ่งขึ้น ในส่วนของลูกหมูคนโตนั้น เขาได้เตรียมการรับมือเป็นอย่างดี เพื่อจัดการกับหมาป่าตัวนี้ โดยเขานั้นได้ทำกับดักหมาป่าตัวนี้เอาไว้ โดยได้เปิดช่องทางปล่องควันเอาไว้ เพื่อล่อให้หมาป่าตัวนี้เข้ามาในบ้านและติดกับดักของเขา ซ้ำในตอนนี้ลูกหมูคนโตนั้น เขาก็ยังเตรียมพร้อมไปด้วยอาวุธสงครามที่มีทั้งหนักและเบา ไม่ว่าจะเป็นโซ่แส้กุญแจมือหรือปืนระเบิด ที่เขานั้นได้สั่งออนไลน์มาเก็บตุนเอาไว้ นี่มันก็มีเอาไว้เตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับหมาป่ารูปหล่อตัวนั้นนั่นเอง และแล้วค่ำคืนอันเลวร้ายนี้มันก็ได้เกิดขึ้น ในคืนนี้นั้น สายตาของสัตว์ร้ายที่กระหายเลือด ไม่สิกระหายกามตัวหนึ่ง มันได้จ้องมองมาที่บ้านของลูกหมูคนเล็ก ซึ่งก็เป็นบ้านฟางอย่างไม่ลดละสายตา ซึ่งสายตานี้นั้น มันก็คือสายตาของหมาป่ารูปหล่อที่กำลังเป็นข่าวต่อเนื่องในสื่อโซเชียลออนไลน์นั่นเอง เจ้าหมาป่าหล่อฆาตกรรมจอมโหด มันได้มาถึงที่นี่แล้ว ในช่วงเวลาที่ลูกหมูคนเล็กนั้นกำลังเพลิดเพลินไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์จาก Shopee เก้าเก้า ทันใดนั้นเอง หมาป่าหล่อก็พุ่งกระโจนพรวดเข้ามาผ่านกำแพงฟาร์มมาโผล่ที่ตรงหน้าของลูกหมูคนเล็ก ซึ่งลูกหมูคนเล็กนั้นก็ได้แต่ตกตะลึงจนตัวสั่นเทิมไปด้วยความหวาดกลัว หมาป่าหล่อจอมหื่นกระหาย มันได้เดินเข้ามาและได้เห็นท่าทางหวาดกลัวของลูกหมูคนเล็ก มันจึงได้พูดขึ้นมา <laughs> กล้ามากเลยนะไอ้น้อง เนี่ยมันสมัยไหนแล้ว เอ็งยังกล้าสร้างบ้านด้วยฟางแบบนี้อีกเหรอวะ ประมาทเกินไปแล้ว แบบเนี้ยมันก็เสร็จพี่สินะไอ้น้อง <laughs> ไม่นะ หมาป่าหล่อได้พุ่งเข้าไปจับลูกหมูคนเล็กกดเอาไว้ ลูกหมูคนเล็กนั้นไม่มีทางที่จะสู้แรงของหมาป่าหล่อตัวนี้ไปได้ และก็ไม่สามารถที่จะขัดขืนได้ด้วย หมาป่าหล่อจึงได้บรรเลงเพลงวิทยายุทธที่เขานั้นฝึกฝนมาจากการที่เขานั้นได้ลงมือฆาตกรรมสัตว์หนุ่มๆไปหลายตัว เขาได้จัดการหมูคนเล็กอย่างเต็มที่และหื่นกระหาย ซึ่งมันก็ได้ทำให้เจ้าหมูคนเล็กตัวนี้นั้น ถึงกับฟินจนลืมบ่ลงกันเลยทีเดียวล่ะ หลังจากที่เสร็จศึกอันดุเดือดในครั้งนี้ หมาป่าหล่อก็ผล็อยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ลูกหมูคนเล็กจึงได้รีบหนีไปเพื่อขอความช่วยเหลือจากพี่คนรองของเขาที่บ้านไม้หลังนั้น และเขานั้นก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นกับเขาให้กับพี่คนรองฟัง พร้อมกับน้ำตาที่หลั่งลิน ลูกหมูคนรองนั้นได้แต่รู้สึกเวทนาน้องชายที่เป็นคนเกียจค้านและเอาเงินไปใช้กับเรื่องที่ไม่จำเป็น แทนที่จะเอาเงินเหล่านั้นมาสร้างบ้านให้มันแน่นหนาและมิดชิด แข็งแรงและปลอดภัย ในขณะเดียวกันหมาป่าหล่อที่ได้ตื่นขึ้นมา เขาก็ได้พบว่าลูกหมูคนเล็กนั้นได้หนีไปจากบ้านฟางหลังนี้แล้ว หมาป่าหล่อรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก หมาป่าหล่อนั้นจึงได้ออกเดินทาง เขาได้พบร่องรอยนี้ และได้แกะรอยตามไปจนถึงบ้านของลูกหมูคนกลาง หมาป่าหล่อได้เดินสำรวจรอบบ้านโดยละเอียดและแน่ใจชัดเจนแล้วว่าบ้านไม้หลังนี้นั้นไม่สามารถที่จะต้านทานพลังหื่นกระหายของเขาได้ หมาป่าหล่อจึงได้พุ่งสุดแรงกระแทกเข้าไปที่ประตูของบ้านซึ่งเป็นบ้านไม้นั้นจนประตูนั้นหลุดออกไปทั้งบาน ซึ่งในเวลานั้นลูกหมูคนเล็กและลูกหมูคนกลางก็ได้แต่ตกใจกับภาพที่ได้พบเจออยู่เบื้องหน้า หมาป่าหล่อเดินปรี่เข้าไปหาสองพี่น้องหมูก่อนที่จะพูดขึ้นมา <laughs> ที่รักจ๋า คิดว่าหนีมาอยู่บ้านไม้แบบเนี้ยแล้วจะรอดเลยจ๊ะ <laughs> โอ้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 นั่นนั่นแน่ มีของฝากติดไม้ติดมือมาให้พี่อีกตัวเหรอจ๊ะเนี่ย โอ้ย แหมแหมแหม แบบเนี้ยพี่หมาเนี่ยก็คงจะต้องเหนื่อยเป็นสองเท่าแล้วล่ะสิท่า <laughs> ได้สองทีควบสองกันเลยทีเดียว โอ้ยสะใจพี่หมาเหลือเกิน ไม่นะ ลูกหมูสองพี่น้องร้องตะโกนออกมาด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่หมาป่าหล่อจะพุ่งเข้าไปจับร่างของสองพี่น้องหมูเอาไว้และกดลงที่พื้น ซึ่งทั้งสองพี่น้องลูกหมูนั้นก็ไม่สามารถที่จะสู้แรงและดิ้นขัดขืนหมาป่าหล่อได้ หมาป่าหล่อจึงได้เริ่มบรรเลงกระบวนท่าวิทยายุทธที่เขานั้นได้ฝึกฝนมาและใช้มันกับสองพี่น้องหมูด้วยพลังอันเต็มปรี่และเหลือล้นด้วยความหื่นกระหาย ซึ่งมันก็ทำให้ลูกหมูทั้งสองพี่น้องนั้นฟินจนลืมบ่ลงกันอีกแล้วเลยทีเดียว หลังจากนั้นทั้งสามก็สลบเหมือดไปด้วยความอ่อนเพลียอีกแล้ว ลูกหมูสองพี่น้องได้สติขึ้นมา ก่อนที่พวกเขาทั้งคู่นั้นจะรีบบึ่งหนีไปเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากลูกหมูคนโตหรือพี่ใหญ่ ซึ่งก็อยู่ที่บ้านปูนที่ดูโออาและไฮโซ เมื่อไปเจอกับพี่ใหญ่ ทั้งสองลูกหมูก็ร้องห่มร้องไห้ออกมา และพวกเขาทั้งคู่ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ได้พบเจอให้กับพี่ใหญ่ฟัง ว่าพวกเขาทั้งคู่นั้นได้ถูกหมาป่าหนุ่มหล่อจับกดและกระทำอย่างสุดแรง จนพวกเขาทั้งคู่นั้นเสียน้ำแล้วก็หมดแรงกันไปทั้งคู่ เมื่อได้ฟังดังนั้น ลูกหมูคนโตก็ได้บอกกับน้องๆของพวกเขาออกไปว่า ไม่ต้องกลัวไป เพราะบ้านของเขาหลังนี้นั้นมันแข็งแกร่งและทนทาน ซ้ำบ้านหลังนี้ยังมีระบบนิรภัยที่ดีมากอีกด้วย ที่นี่มีประตูที่แน่นหนา ซ้ำยังมีสัญญาณเตือนภัยและกล้องวงจรปิด ซึ่งที่นี่นั้นไม่ต่างจากป้อมปราการลบเลย หมาป่าหล่อไม่สามารถเข้ามาได้แน่ ซึ่งในระหว่างที่ลูกหมูสามพี่น้องกำลังคุยกันอยู่นั้น หมาป่าหล่อก็ได้สะกดรอยตามมาจนถึงที่บ้านปูนของลูกหมูคนโต มันไม่รอช้าพุ่งเข้ากระแทกใส่ประตูของบ้านหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งนั่นก็ไม่สามารถที่จะเปิดประตูได้ หมาป่าจึงรู้ได้แล้วว่า บ้านหลังนี้นั้นมันไม่ใช่หมูหมูเลย การที่จะเข้าไปในบ้านหลังนี้ได้นั้น มันต้องใช้สติปัญญาและลู่ทางอื่น หมาป่าจึงได้เดินตระเวนสำรวจบริเวณรอบบ้าน ก่อนที่เขานั้นจะเหลือบมองไปเห็นปล่องควัน ซึ่งมันก็น่าจะเป็นทางเข้าทางเดียวของเขา และลูกหมูทั้งสามตัวนั้นก็คงจะคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน หมาป่าหล่อจึงได้เริ่มปีนเข้าไปที่ปล่องควัน และหย่อนตัวเข้าไปภายในปล่องควันนั้น ซึ่งเขาก็พลาดท่าตกลงไปที่เบื้องล่าง ซึ่งนั่นก็มีกระทะต้มน้ำร้อนเดือดๆอยู่ เมื่อหมาป่าหล่อตกลงไป เขาก็ได้กรีดร้องออกมาเสียงโหยหวนด้วยความร้อนที่ได้สัมผัส และเขาก็กระโจนออกมาจากกระทะใบนั้นในทันที ลูกหมูคนโตจึงได้จ่อปืนไปที่หมาป่าหล่อแล้วก็พูดออกมา หยุดอย่าได้ขัดขืนเชียวนะ หมาป่าหล่อหยุดชะงักและได้เลือบมองไปที่ลูกหมูคนโต เขานั้นถึงกับหน้าถอดสี เพราะเขาพลาดท่าให้กับลูกหมูคนโตซะแล้ว ยังไม่ทันที่หมาป่าหล่อจะได้ร้องอ้อนวอนเพื่อที่จะขอความเห็นใจจากลูกหมูคนโต ลูกหมูคนโตนั้นก็ยิ้มออกมา ก่อนที่เขาจะพูดกับหมาป่าหล่อกลับไป ไอ้เวรเอ้ย มึงนี่กล้ามากเลยนะที่ใช้วรยุทธ์ช่วงล่างของมึงจัดการกับน้องๆของกู กูอะยุติธรรมมากพอมึงทำน้องกูแบบไหนมึงอะก็ต้องโดนแบบเดียวกันโว้ย พูดจบลูกหมูทั้งสามตัวก็ได้เข้าไปจับหมาป่าหล่อและก็กดร่างของเขาเอาไว้จากนั้นลูกหมูทั้งสามตัวพวกเขาก็ผลัดกันใช้วรยุทธ์จากอวัยวะเบื้องล่างจัดการหมาป่าหล่ออย่างโหดเหี้ยมและสาสมจนหมาป่าหล่อนั้นร้องโอดโอยโหยหวนแบบชนิดลืมบ่ลงกันเลย ภายในป่าคืนนั้นเสียงของหมาป่าหล่อที่ได้ร้องออกมาอย่างโหยหวนนั้นไม่มีใครรู้ร่วงได้เลยว่าเสียงนั้นมันมาจากที่ใดกันแน่ กระต่ายกับเต่า กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยบรรดาสัตว์นานาพันธุ์ที่ต่างก็ใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขเรื่อยมา ในป่าแห่งนี้นั้นได้มีกระต่ายหนุ่มรูปหล่อตัวหนึ่งที่มีหน้าตาหล่อเหลาเป็นอย่างมาก เขานั้นเป็นที่หมายปองของกระต่ายสาวๆและสัตว์ป่าอีกมากมายทั้งชายและหญิง หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าเต่าหนุ่มที่แอบซุ่มดูกระต่ายตัวนี้มานานมากแล้ว กระต่ายหนุ่มนั้นได้รับการเยินยอปอปั้นจากสัตว์ตัวอื่นๆภายในป่าแห่งนี้เรื่องหน้าตาความหล่อและก็ความรวดเร็วของเขา ทำให้เจ้ากระต่ายนั้นมักจะมีนิสัยที่เย่อหยิ่งจองหองและก็ขี้อวดโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับความรวดเร็วและก็ฝีเท้าของเขานั้น เขามั่นใจเป็นอย่างมาก ยิ่งมีสัตว์มากรีดกราดเขามากเข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เขานั้นห้าวเข้าไปอีกและก็มักจะชอบคุยโวเรื่องฝีไม้ลายมือและความรวดเร็วต่อหน้าสัตว์เหล่านั้น วันหนึ่งได้มีหมาป่ารู้สึกหมั่นไส้เจ้ากระต่ายหนุ่มหล่อตัวนี้ที่มันนั้นมีหน้าตาหล่อเหลากว่าเขาและก็ยังมีคนมากรีดกราดมากกว่าเขาหมาป่าหนุ่มจึงได้ท้าทายกระต่ายในการวิ่งแข่งกัน แกชักจะเหิมเกริมมากเกินไปแล้วนะไอ้เจ้ากระต่าย วันเนี้ย ข้าหมาป่าขอท้าทายให้แกมาวิ่งแข่งกัน ถ้าใครแพ้แล้วก็คนนั้นน่ะจะต้องยอมเป็นฝ่ายรับและต้องยอมทำตามอีกฝ่ายทุกๆอย่างเลย เจ้ากระต่ายได้ยินก็ยิ้มออกมาอย่างผู้ชนะเพราะในป่านี้นั้นไม่มีใครที่มันจะเร็วไปกว่าเขาได้อีกแล้ว และเขาก็ได้ตอบหมาป่ากลับไป ถ้าอยากจะลองก็ได้นะ แต่ส่วนมากพวกที่กล้ามาท้าข้าเนี่ย เวลาที่ข้าวิ่งแข่งชนะ ข้าเนี่ยมักจะเล่นกับมันซะยับเยินเลยล่ะ เอาซะจนขาอ่อนหมดแรงกันไปเลย หวังว่าตอนที่แกแพ้ แกจะมีแรงมากพอที่จะเดินกลับบ้านนะ ไอหมาป่าหน้าโง่ หลังจากพูดจาท้าทายกันเสร็จ ทั้งคู่ก็ได้เริ่มแข่งขันกัน โดยที่มีสัตว์ทั้งหลายภายในป่า เป็นสักขีพยาน ในจุดเริ่มต้นและก็จุดเส้นชัย และเมื่อทั้งคู่เริ่มวิ่งออกตัว กระต่ายหนุ่มก็ได้โชว์เหนือด้วยการทำเป็นวิ่งด้วยความเร็วระดับเดียวกันกับหมาป่า ด้วยท่าทางสบายๆ ในขณะที่หมาป่านั้นมีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะอย่างเต็มที่ ทำให้เขาวิ่งด้วยความเร็วแบบเต็มพิกัดด้วยกำลังของเขาอย่างดุดัน ทั้งคู่ได้วิ่งตีคู่สูสีกันอยู่นาน จนหมาป่านั้นเริ่มที่จะอ่อนกำลังลงและลดความเร็วลง ทำให้เจ้ากระต่ายนั้นวิ่งแซงไปด้วยความเร็วแค่ปกติของเขา และเขาก็ยังมีท่าทางสบายๆ จนเขานั้นวิ่งไปเข้าเส้นชัย กระต่ายหนุ่มนั้นได้ยืนรอหมาป่าอยู่ที่เส้นชัยอย่างใจเย็น และได้เห็นหมาป่าวิ่งมาด้วยท่าทางหืดหอบและก็เมื่อยล้าเต็มที ก่อนที่หมาป่านั้นจะวิ่งเข้าเส้นชัยมาทีหลังในฐานะผู้แพ้ และหมาป่าก็ได้ทรุดตัวลงนั่งด้วยความเหนื่อยล้า ก่อนที่เขานั้นจะเหลือบมองไปที่เจ้ากระต่ายที่ยืนยิ้มเย้ยเขาอยู่ กระต่ายหนุ่มนั้นจึงได้พูดออกมาเพื่อทวงสัญญากับเขา ข้าชนะอย่างขาวสะอาด หวังว่าแกจะรักษาคำพูดที่ได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้นะ ไอ้เจ้าหมาน้อย หมาป่าที่เคยมั่นอกมั่นใจ และมั่นหน้ามั่นโหนกว่าตัวเองนั้นชนะได้อย่างแน่นอน ก็ถึงกับหน้าซีด เจ้ากระต่ายได้เข้าไปสวมกอดหมาป่าจากทางด้านหลัง จากนั้นก็ได้ลากร่างของเขาเข้าไปในพุ่มไม้ต่อหน้าต่อตาเหล่าสรรพสัตว์ที่ได้เป็นสักขีพยานในการแข่งขันครั้งนี้ มามะเจ้าหมาน้อย มาให้พี่ต่ายคนนี้ได้โดโดซะดีๆ พี่จะทำให้ดีๆ ให้น้องหมาเนี่ยลืมบ่นลงไปเลยล่ะ ไม่ อย่าเฮ็ดข่อย เมื่อลากหมาป่าเข้าไปในพุ่มไม้ เจ้ากระต่ายก็เริ่มบรรเลงเพลงอวัยวะเบื้องล่างเข้าใส่หมาป่าในทันที โดยที่หมาป่าหนุ่มนั้นไม่มีแม้แต่แรงที่จะต่อต้านและขัดขืน เพราะเขาจัดเต็มไปกับการวิ่งจนหมดแรงแล้ว หลังจากที่เจ้ากระต่ายได้จัดการกับเจ้าหมาป่าจนอ่อนแรง เขานั้นก็ได้เดินออกมาจากพุ่มไม้ และได้เหลือบมองไปเห็นเจ้าเต่าที่เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมมาอย่างช้าๆ ไหนไหนไหน เริ่มแข่งกันตอนไหน เพื่อนเพื่อน เมื่อได้เห็นดังนั้น เจ้ากระต่ายจึงได้เดินเข้าไปหาเจ้าเต่า และก็ได้หัวเราะเยาะออกมาอย่างสะใจ เพราะเจ้าเต่านั้นเดินมาถึงตอนที่พวกเขาแข่งขันกันจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ยขำจะรั่ว ไอ้เต่าเอ้ย แกนี่มันช้าซะจนมาถึงตอนที่เขาเนี่ยตลาดวายกันหมดแล้ว <laughs> เขาแข่งขันกันไปถึงไหนต่อไหนแล้ว และเจ้าลมกดผู้ชนะก็คือข้ากระต่ายผู้นี้เว้ย อ้าว แย่จัง งี้ก็อดดูพอดี เจ้ากระต่ายจึงได้กวาดตามองดูเจ้าเต่าก่อนที่จะพูดท้าทายเจ้าเต่าให้มาวิ่งแข่งกับตน งั้นก็เอาแบบนี้สิเจ้าเต่า แกมาแข่งกับข้า แล้วแกก็จะได้อยู่ในเหตุการณ์อย่างใกล้ชิด แบบเกาะขอบสนามไปเลย คิดว่าดีไหมล่ะ มาลองดูไหม ด้วยความที่ว่าเจ้าเต่านั้นได้เห็นท่าทางยี่ยวนกวนประสาทและอวัยวะเบื้องล่างของเจ้ากระต่าย ก็เกิดความหงุดหงิดขึ้นมา เพราะเจ้ากระต่ายนั้นกำลังหาเรื่องตนอยู่ เจ้าเต่าจึงได้ตอบกลับไปโดยที่ไม่ลังเลใจเลยแม้แต่น้อย ได้สิ งั้นเรามาแข่งกัน คำตอบของเจ้าเต่านั้นทำเอาซะเจ้ากระต่ายขำกรากออกมา เพราะเจ้าเต่าที่เดินต้วมเตี้ยมชักช้าแบบนี้จะมีปัญญาอะไรไปวิ่งชนะเจ้ากระต่ายได้ เออเออเออกล้ารับคำท้าซะด้วย งั้นก็ดีเลย ข้าจะแสดงให้แกได้เห็นว่าเต่าแบบแกน่ะไม่ควรที่จะมาแหยมกับกระต่ายเจ้าลมกดแบบข้า และเมื่อแกเป็นฝ่ายแพ้เดิมพัน แกก็จะต้องเป็นฝ่ายรับ ให้ข้าเนี่ยทำอะไรกับแกก็ได้ตามใจ เข้าใจใช่ไหม พูดจบทั้งสองก็ได้เตรียมตัวแข่งขันกัน ซึ่งเจ้ากระต่ายนั้นก็ได้ลงแข่งแบบสองรอบติด และก็หลังจากที่เสร็จกิจจากหลังพุ่มไม้มาแล้ว หลังจากที่เริ่มสตาร์ทออกตัว เจ้ากระต่ายก็ออกตัวพุ่งไปด้วยความรวดเร็ว จนเจ้าเต่านั้นมองไม่เห็นฝุ่น เจ้าเต่าได้แต่เดินต้วมเตี้ยมไปอย่างเชื่องช้า เหล่าเพื่อนๆสรรพสัตว์ก็ต่างพากันส่ายหน้า เพราะรู้ดีว่าเจ้าเต่านั้นไม่มีทางที่จะชนะเจ้ากระต่ายได้อย่างแน่นอน แต่เมื่อเจ้ากระต่ายวิ่งไปได้จนเกือบที่จะถึงเส้นชัย เขานั้นก็เริ่มรู้สึกอ่อนเพลียและก็ง่วงนอนเป็นอย่างมาก ซึ่งเมื่อเขาได้มองเห็นเส้นชัยอยู่ไม่ห่างมากนัก เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะเอนกายลงนอนใต้ต้นไม้ ซึ่งก็อยู่ข้างทาง เพราะเขานั้นคิดว่าต่อให้หลับไปสักงีบ เจ้าเต่านั้นก็คงจะตามไม่ทันแน่ๆ ซึ่งในระหว่างนั้น เจ้าเต่าก็ได้แต่เดินต้วมเตี้ยมไปเรื่อยๆ เวลาได้ผ่านไปหลายชั่วโมง เจ้าเต่าก็ได้เดินไปจนเข้าเส้นชัย และได้ยืนรอเจ้ากระต่ายอยู่ที่นั่น และเมื่อเจ้ากระต่ายตื่นขึ้นมา ก็รีบพุ่งตัวไปและก็เข้าเส้นชัย ด้วยความดีใจ เย้ ชนะแล้วเว้ย ไอ้เต่าหน้าโง่ บังอาจมากล้าแข่งกับข้า ผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่า เป็นนักวิ่งเจ้ารมกดคนนี้ แต่เมื่อกระต่ายได้เหลือบมองไปเห็นฝูงชน เขาก็ได้เห็นว่ามีร่างของเจ้าเต่ายืนมองเขาอยู่ตรงนั้น เขาตกใจเป็นอย่างมาก เฮ้ย ไอ้เต่า นี่แกมาได้ไงวันเนี้ยปะปะเป็น เป็นไปไม่ได้อะข้าไม่เชื่อ แก แก แกต้องโกงข้าแน่ๆ เจ้าเต่าไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาเดินมากระชากร่างของกระต่ายเข้าไปก่อน และเขาก็ได้ลากร่างของกระต่ายเข้าไปที่พุ่มไม้ เจ้าเต่ายิ้มออกมาอย่างพอใจ เจ้ากระต่ายรักษาสัญญาด้วยล่ะ เจ้าพูดเองนะว่าจะเป็นฝ่ายรับ และก็ยอมทำตามผู้ชนะทุกอย่างโดยดี งั้นพี่เต่าคนนี้ ก็ขอจั่วเลยแล้วกันนะ น้องต่ายจ๋า ไม่นะ ไม่ ช่วยต่ายด้วย เจ้าเต่าจับเจ้ากระต่ายกดลงไป และก็บรรเลงเพลงอวัยวะเบื้องล่าง เพื่อจัดการกับเจ้ากระต่ายอย่างเชื่องช้า